ฟันแท้งอกใหม่ได้ด้วยยาสีฟันจริงหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับการทำฟันนะครับจะมีความรู้ดีๆเพราะความรู้ดีๆในห้องทำฟันไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันนะครับคลิปนี้เนี่ยเกิดเนื่องมาจากก็มี inbox มาถามพี่หมอว่า ยาสีฟันที่เขาว่ากันว่าที่เขาแชร์กันมาว่าแปรงฟันแล้วฟันงอกจริงไหมนะครับก็ต้องตอบแบบนี้เลย 1,000,000%นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงจะได้ไม่เสียเวลาดูก็คือว่า ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่มียาสีฟันชนิดไหนในโลกใบนี้ที่แปรงแล้วฟันจะงอกขึ้นมาได้นะครับนึกภาพมันจะอันตรายขนาดไหนครับถ้ายาสีฟันชนิดนั้น แปรงเสร็จ กระตุ้นนะครับเห็นในที่โฆษณาเคลมเลยว่าแปรงแล้วฟันงอกภายใน3วินาทีโอ้โหคืออันนี้คือแบบโอเวอร์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแต่ไม่กล้ามาลองครับนึกภาพนะถ้า ยาสีฟันอันเนี้ยแค่แปรงแล้วฟันงอกอ่ะ นึกภาพว่ามันโดนในช่องปากเราบางทีถ้าฟันเราครบอ่ะ มันจะมีฟันขึ้นมาอีกไหม ก็อาจจะมีฟันเต็มไปหมดเลยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับยาสีฟันชนิดนี้ก็ไม่จริงแน่นอนถ้าจริงนี่คือน่ากลัวมากๆแปรงตรงไหนฟันขึ้นตรงนั้นเนี่ยมันน่ากลัวมากนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้นะครับก็ ตอบง่ายๆแบบนี้ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ฟันคนเราเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากเมื่อกี้จะได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับฟันคนเราเนี่ยมีกี่ชุดนะครับก็พูดง่ายๆคือตอนที่เราเรียนมานะครับก็ฟันคนเรามี2ชุดฟันน้ำนม1ชุดนะครับก็คือขึ้นตั้งแต่เราอายุ6เดือนนะครับ จนถึงอายุ2ขวบก็ขึ้นครบนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด20ซี่และสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังคือในส่วนของฟันแท้เนี่ยก็จะเริ่มขึ้นที่อายุ6ปีขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าฟันแท้เนี่ยจะเริ่มขึ้นที่อยากจะเล่าให้ฟังเนี่ย เรื่องประเด็นของยาสีฟันนะก็อยากจะแชร์ว่าไม่มีความคือไม่มีจริงเลยใดๆนะครับอย่าแชร์ต่อเพราะว่ามันก็เป็นข่าวที่เท็จแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่อยากจะบอกเนี่ยในคลิปนี้นอกจากข่าวที่เท็จแล้วเนี่ยก็เรื่องของฟันน้ำนมมี20ซี่ แต่สิ่งที่อยากจะสอดแทรกคือเมื่อเราอายุ6ขวบเราจะมีฟันแท้ขึ้นคุณพ่อคุณแม่จะเห็นว่ามีฟันหน้าเริ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่ฟันแท้อีกซี่หนึ่งได้ขึ้นแล้วก็คือฟันกรามซี่แรกนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าฟันซี่นั้นเป็นฟันน้ำนม ที่ขึ้นมาตอนลูกอายุ6ขวบใช่ไหมก็ตอบว่าฟันน้ำนมเนี่ยขึ้นเสร็จเมื่อตอนอายุประมาณ2ขวบเนี่ยก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับขึ้น ช้าขึ้นเร็วเนี่ยอาจจะบวกลบได้ประมาณ6เดือนนะครับแต่ว่าเนี่ยพอลูกอายุ6ขวบเนี่ย เราคุณเป็นพ่อเป็นแม่นะครับคนไข้ก็ที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็จะเห็นว่าคุณลูกเนี่ยมีฟันหน้าขึ้นนะครับจริงๆมันมาพร้อมกับฟันกรามซี่แรกฟันแท้ซี่แรกซึ่งเราจะเห็นว่า ถ้าอย่างพี่หมอเห็นประจำก็คือคนไข้รุ่นคุณพ่อเราหรือรุ่นพี่หมอก็ตามทีเนี่ยมักจะมีการสูญเสียฟันกรามแท้ซี่แรกเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะคิดว่าฟันกรามที่ขึ้นตอน6ขวบเนี่ยเป็นฟันน้ำนมอีกซี่หนึ่งที่มีขนาดใหญ่ นะครับ ช่วงนั้น6ขวบ คุณลูกก็ยังแปรงฟันเองนะครับคุณแม่ก็อาจจะไม่ได้ตรวจแล้วก็ไม่ได้พาคุณลูกเนี่ยไปซีแลนด์ไม่ได้พาคุณลูกเนี่ยไปหาหมอก็จะพบว่าอย่างรุ่นพี่หมอเนี่ยฟันซี่นี้ก็มักจะมีการผุแล้วก็ต้องถูกถอนไปก็กลายเป็นสูญเสียฟันกรามแท้ไป1ซี่นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนี่เป็นเรื่องที่อยากฝากสำหรับ คนดูนะครับที่เป็นคุณตาคุณยายที่มีหลานนะครับหรือเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆอายุกำลังน่ารักคือ4ขวบ5ขวบเนี่ย6ขวบนะครับฟันแท้ขึ้นแล้ว1ซี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้อง สำคัญเลยช่วงนั้นคุณลูกก็จะมีอาการบางคน ช่วงที่ลูกเนี่ยฟันขึ้นก็จะมี บางคนเป็นไข้ได้บางคนลูกก็น้ำลายเยอะคันเจ็บอย่างเงี้ย เกิดขึ้นปกตินะครับ แต่ลูกอายุ6ขวบก็มักจะพูดได้แล้วก็อาจจะบอกเราเล่าเราได้นะครับแต่อยากจะย้ำว่าซี่นั้นนะครับตอน6ขวบเนี่ยเป็นฟันแท้แล้วเพราะฉะนั้นต้องดูแลให้ดีพาคุณลูกเนี่ยไปพบคุณหมอฟันนะครับและในช่วงอายุ 6-8 ขวบนะครับ4-6-8 ขวบเนี่ยคุณลูกอาจจะยังแปรงฟันได้ไม่ดีนะก็อาจจะมีความจำเป็นต้องพาไปพบคุณหมอหรือคุณพ่อคุณแม่และไม่ใช่หรือนะครับและคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังมีความจำเป็นที่ต้อง อาจจะไม่ถึงกับแปรงแต่คอยต้องตรวจต้องหมั่นต้องย้ำเพื่อให้คุณลูกเนี่ยต้องนึกภาพว่าเด็กอายุประมาณ4ขวบ6ขวบเนี่ยยังใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กได้ไม่ดีแปรงได้ไม่ลึกพอเนี่ยถ้าเราไม่ตรวจเมื่อไหร่ก็ตามฟันซี่นี้ผุนะครับก็อาจจะเป็นที่น่าเสียดายถ้าต้องถอนฟันไปตั้งแต่อายุยังน้อยและคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเข้าใจว่านั่นเป็นฟันน้ำนมหรือเปล่า จริงๆซี่นั้นคือฟันแท้นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะเริ่มไล่ขึ้นมา สำคัญนะครับฟันน้ำนมสำคัญไหมก็ต้องตอบว่าสำคัญมากหลายคนคิดว่าฟันน้ำนมเนี่ยไม่เป็นไรลูกหลานเราฟันน้ำนมผุไม่เป็นไรเดี๋ยวฟันแท้ก็ขึ้นหน้าที่ของฟันน้ำนมก็คือพูดให้เด็กพูดได้ชัดฝึกการพูดที่ถูกต้องฝึกการเคี้ยวอาหารทำให้มี สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์เพราะว่ากินอะไรก็อร่อยถูกไหมครับ ถ้าปวดฟันเด็กก็อาจจะไม่ได้อยากกินถูกไหมครับอีกเรื่องนึงหน้าที่ของฟันน้ำนมอีกอันนึงก็คือการเมนเทนคือการคงพื้นที่ให้สำหรับฟันแท้หลายคนเด็กๆที่ฟันน้ำนมหายไปนะครับจะพบว่าฟันแท้ที่ขึ้นเนี่ยมีภาวะการซ้อนเกเกิดขึ้นได้ฟันซ้อนเกเนี่ยเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยนะครับบางทีอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมก็ได้เช่น คนไข้เนี่ยมีพันธุกรรมที่ได้ฟันที่มีขนาดใหญ่ มากๆ แต่ขากรรไกรเนี่ย ได้โครงสร้างที่มีขนาดเล็กก็คือไม่เข้ากัน ซึ่งแบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะการซ้อนเกได้แม้กระทั่งแม้จัดฟันครบปกติก็ตามที หรือบางคนฟันเล็กมากได้พันธุกรรมที่ฟันเล็ก แต่ขากรรไกรใหญ่ก็จะเกิดช่องว่างขึ้นได้ ซึ่งเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ด้วยการไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปฟันหรือการจัดฟันนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้ และถ้าเราพบแต่เนิ่นๆ บางคนที่มีพันธุกรรมที่มีขากรรไกรเป็นรูป V shape คือขากรรไกรเล็ก นะครับ เดี๋ยวน้องมุดใส่ insert ขากรรไกรที่มีลักษณะ V shape ก็คือตรงเนี้ยมันจะมีความแคบของหน้าเรา ซึ่งแบบนั้นเนี่ยทำให้พื้นที่ในฟันเนี่ยไม่พอ ก็หมายความว่าถ้าเราเจอเนี่ยสมมติเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ เราดูแลคุณลูกตั้งแต่4ขวบ6ขวบ8ขวบเนี่ยในช่วง mixed dentition ก็คือตั้งแต่7ขวบไปถึง12ขวบเนี่ย ถ้าเราดูแลเขาไม่ใช่แค่ดูเฉยๆนะครับ คือไปหาคุณหมอถ้าพบว่าขากรรไกร มีภาวะที่มีเป็น V shape หรือขากรรไกรเล็กอะไรเงี้ยแต่ฟันขึ้นไม่พอแน่ๆแล้วอย่างเงี้ยคุณหมอก็อาจจะมีการใส่เครื่องมือกระตุ้น ความสัมพันธ์ระหว่างขากรรไกรเช่นขากรรไกรเล็กเกินไปกระตุ้นให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อให้ฟันขึ้นมาเรียงได้สวยงามตามปกติ ก็จะทำให้คุณลูกเรานะครับ เมื่อโตขึ้นเนี่ยจัดฟันก็ง่ายขึ้นในอนาคต หรือ อาจจะสมมติบางคนเป็นพันธุกรรมที่มากๆ ถ้าจัดตั้งแต่ตอนที่เป็น6ขวบถึง12ขวบใส่เครื่องมือกระตุ้นขากรรไกรเนี่ยก็ทำให้อาจจะไม่ต้องผ่าตัดขากรรไกรได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากอีกเรื่องนึงนะครับโอ้คลิปนี้เนี่ยหัวข้อเป็นเรื่องยาสีฟัน แต่พอในไส้ในเนี่ยเป็นเรื่องของการดูแลเด็กๆที่ช่วงของ Mixed Dentition ว่า 1 คือแปรงฟันให้ดีเรื่องระวังเรื่องฟันแท้ที่ขึ้นมาตามรูปนี้เลยเนี่ย7เดือนจะมีฟันกรามแท้ขึ้น1ซี่8ปี9ปีเนี่ยจะเริ่มมีฟันขึ้นมานะครับ10ขวบเนี่ยฟันเริ่มขึ้นเกือบครบแล้ว12เนี่ย12ขวบฟันแท้ขึ้นเกือบหมดเลยนะครับฟันซี่ที่ จะเห็นว่าฟันที่มักจะมีการซ้อนเกนะครับพูดง่ายๆคือถ้าฟันน้ำนมหายไป แล้วสมมติหน้าปกติโครงหน้าปกติฟันรูปร่างฟันปกตินะครับ แต่ฟันน้ำนมหายไปเร็ว หรือการถอนฟันผิดจังหวะ ไม่ได้คือกะเวลาผิดอะไรเงี้ยสิ่งที่มักจะเจอคือมีการเคลื่อนฟันที่พอมีผิดตำแหน่ง เราก็จะเห็นว่าซี่ฟันที่ขึ้นสุดท้าย เช่น ฟันเคี้ยว เรามักจะเห็นคนไทยนะครับหลายท่านที่มีฟันเคี้ยวเกิดขึ้น บางคนเกิดจากพันธุกรรม หรือบางคนก็อาจจะเกิดขึ้นจากการที่ฟันน้ำนมเนี่ย มีการหลุดไม่ตรงตามเวลาทำให้เขี้ยวเนี่ยไม่มีพื้นที่ที่จะถอยลงมาเข้าในตำแหน่งที่ปกติได้ เพราะเนี่ย ที่อยากจะฝากเรื่องนึงก็คือฟันน้ำนมมีหน้าที่สำคัญมากหลายคนแบบไม่เป็นไรลูกหลานเราเอาเดี๋ยวฟันแท้ขึ้น แต่หน้าที่ของฟันน้ำนมคือช่วยกินช่วยฝึกเขาพูดนะครับ อีกเรื่องนึงคือคงพื้นที่ให้สำหรับฟันแท้ขึ้นให้สวยงาม ซึ่งอันนี้คือสำคัญมาก หลายคนฟันน้องผุทำไมต้องทำฟันเทวดาหรือฟันที่เป็น ครอบโลหะเพราะว่ามันสำคัญตรงที่หน้าที่เขาคือไว้คงสภาพฟันแท้ด้วยหรือบางทีมีการถอนฟันน้ำนมออกก็ต้องใส่เครื่องมือคงสภาพเพราะจะทำให้การจัดฟันคือมันมีพื้นที่สำหรับฟันแท้ที่ขึ้นได้นะครับอันนี้คือเรื่องสำคัญมากสำหรับคนไข้ Mixed Dentition คือช่วงตั้งแต่7ขวบจนถึง12ขวบนะครับสำคัญมาก นะครับและในช่วงนี้ถ้าคนไข้ที่อาจจะมีกรรมพันธุ์ที่เกี่ยวกับข้องกับขากรรไกรเราอาจจะสามารถไปปรึกษาคุณหมอจัดฟันตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อใส่เครื่องมือกระตุ้นการเจริญเติบโตหรือยับยั้งการเจริญเติบโตของขากรรไกรใดๆเพื่อให้รูปหน้าของบุตรหลานของท่านเนี่ยสามารถอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติได้เพราะฉะนั้น เรื่องเหล่านี้เนี่ยแก้แต่เนิ่นๆก็ง่ายกว่าเหมือนกับทำฟันแหละครับที่อยากจะบอกคืออย่ารอจนฟันผุต้องถอนแล้วมาใส่รากเทียมกับพี่หมอโชค แบบนั้นก็จะบอกว่าทำไมแพงจังแต่ถ้าเราแปรงฟันดีๆเราเสียค่ายาสีฟันเราไปตรวจฟันขูดหินปูนก็ไม่ได้เสียตังค์เยอะเช่นการทำฟันทำแต่เนิ่นๆดีกว่าเพราะอย่างเช่นลูกหลานเราเนี่ยถ้าเราจัดฟันสมมุติเรามีพันธุกรรมที่คางยื่นเราจัดฟันอย่างเดียวมันเอาไม่อยู่ต้องทำไงต้องผ่าตัดขากรรไกรซึ่งค่าใช้จ่ายต้องนอนโรงพยาบาลผ่าตัดก็ยากเป็น operation ใหญ่ค่าผ่าตัดก็แพงถูกไหมครับจริงๆมันไม่แพงเมื่อเทียบกับเมืองนอกนะแต่จะบอกว่ามันก็เป็นเงินที่แบบหลายตังค์แต่ทีนี้ถ้าเราเจอคุณลูกคุณหลานเราเราดูแลไปหาคุณหมอตั้งแต่ mixed dentition เจอคุณหมอจัดฟันอ๋อมีขากรรไกรไม่สัมพันธ์กันใส่เครื่องมือกระตุ้นแทนที่จะต้องมาผ่าตัดขากรรไกรก็ไม่จำเป็นไม่ต้องเจ็บตัวด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกคือการทำฟันทำแต่เนิ่นๆดีกว่าไปหาคุณหมอตรวจฟันบ่อยๆก็ดีกว่านะครับสุดท้ายนี้นะครับพี่หมอก็อยากจะฝากว่ายาสีฟันเนี่ยเป็นเพียงผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เราแปรงฟันเป็นเครื่องมือช่วยนิดเดียวเองที่ทำให้เรามีความสุขในการแปรงฟันจริงๆพี่หมออยากบอกว่ายาสีฟันกับแปรงสีฟันเนี่ยคือแปรงฟันคือการขัดแต่ยาสีฟันเนี่ยเป็นตัวช่วยให้เราแบบมีความสุขหลายรสชาติอะไร flavor หลายๆแบบคือแปรงฟันอยากให้มีความสุขเพราะฉะนั้นเป็นเพียงแค่ตัวช่วยไม่สามารถทำให้ฟันงอกขึ้นมาได้แน่นอนนะครับไม่สามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างใดๆได้นึกภาพถ้ามันได้จริงมันน่ากลัวมากครับเอาอย่างที่มันไปทาแขนฟันก็งอกเงี้ยมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ไม่มีทางเป็นจริงนะครับและที่สำคัญคือไม่อยากให้ไปหลงเชื่อเพราะบางคนก็แปรงเสร็จเอาจะมาไหมแทนที่จะได้ไปทำฟันให้มันถูกต้องเช่นฟันหายเอาไปใส่ฟันปลอมให้เรียบร้อยจะได้มีสุขภาพฟันที่ดีหรือมาทำรากเทียมยิ่งทิ้งไว้นานนึกภาพฟันเราถูกถอนก็จริงแล้วเราไปใช้ยาสีฟันตัวนั้นเรารอรอรอแทนที่จะได้มาใส่รากเทียมกระดูกก็ยุบลงยุบลงแทนที่จะฝังรากเทียมกลายเป็นต้องปลูกกระดูกด้วยก็กลายเป็นการทำงานที่ซับซ้อนฟันซ้อนเกแทนที่ทำซี่เดียวซี่นี้ล้มไปอีกต้องมาทำครอบต้องเสียตังค์เพิ่มอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากคือความรู้ที่ผิดพลาดการแชร์ไปก็เป็นการบอก เขาเรียกอะไรอ่ะก็ทำให้เพื่อนเราไขว้เขวมันก็ทำให้เขาเสียโอกาสเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ความรู้ผิดๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยสูญเสียโอกาสเหล่านั้นนะครับสุดท้ายการทำฟันไม่แพงเลยเพียงแต่เราเข้าใจเขาดูแลเขาให้ดีพี่หมอถึงทำช่องนี้อยากให้ช่องนี้เนี่ย คนดูช่วยกันนะครับคอมเมนต์อยากให้พี่หมอพูดเรื่องอะไรได้เลยเดี๋ยวพูดให้นะครับคอมเมนต์แชร์นะครับถึงคนที่บางทีอาจจะยังไม่รู้เราอาจจะช่วยเขาเหล่านั้นได้ด้วยการแชร์ข้อมูลให้เขาเหล่านั้นเห็นนะครับหรือกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วย 3 อย่างนี้จะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยทำให้ช่องพี่หมอเนี่ย สามารถส่งความรู้ดีๆไปถึงคนที่ยังไม่รู้อีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ